ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี และถ้าหากว่าผลผลิตจากการใช้วิธีคิดทำนาแปลงใหญ่ออกมาแล้วเราก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะต่อยอดให้กับรายได้ของพี่น้องเกษตรหรือไม่นะครับ แนวคิดนี้น่าสนใจไม่น้อยครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าการทำนาแปลงใหญ่ตามนโยบายประชารัฐคือเน้นพัฒนาเกษตรสมัยใหม่ เป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐกับเอกชน และใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ชาวนาต้องรวมตัวรวมกลุ่มกัน ทั้งการผลิตการซื้อและการขยายลดต้นทุนการผลิต แล้วก็เพิ่มผลผลิต และเพิ่มโอกาสการแข่งขันที่สำคัญปลูกแล้วต้องมีตลาดเข้ามารองรับทางกระทรวงเกษตรก็เลยประกาศทำโซนนิ่งการเพาะปลูกข้าวก่อนหน้านี้ โดยการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมทำให้รู้ถึงความเหมาะสมในการปลูกข้าวแต่ละพื้นที่ แนวคิดการทำนาแปลงใหญ่จะทำให้ชาวนาเนี่ยนะครับลดต้นทุนได้ไม่ต่ำกว่าตันละ 1,000 บาท ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็จะมีเงินในกระเป๋าเหลือเก็บถึงตันละ 1,000 บาทครับและยังเพิ่มผลผลิตต่อไร่ขึ้นถึง 10% ทุกวันนี้เฉลี่ยต่อไร่ปลูกข้าวได้ประมาณ 411 ตันต่อไร่ ถ้าใช้วิธีนี้ก็จะทำให้ขึ้นมาเป็น 452 ตันต่อไร่นะครับส่วนกระทรวงเกษตรก็เดินหน้าให้ข้อมูลกับตัวแทนชาวนาทั่วประเทศ ควบคู่กับจะเสนอคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ เพื่อของบการชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้กับธกส.หลังจากผู้ที่เกี่ยวข้องได้ข้อสรุปกันนะครับว่าจะปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ย 0.1% วงเงินที่จะปล่อยนั้นไม่เกินกลุ่มละ 5 ล้านบาท คาดว่ายอดปล่อยสินเชื่อจะมีประมาณ 2,000 ล้านบาท เป้าหมายปีนี้ทำนาแปลงใหญ่นะครับได้กำหนดมาแล้วว่าต้องทำให้ได้ 398 แปลงกระจายทั่ว 76 จังหวัดใช้พื้นที่รวมทั้งหมด 600,000 ไร่ โดยจะร่วมกับเอกชนรายใหญ่ 40 แปลง เพื่อพัฒนาเกษตรชาวนาให้เป็น smart farmer และเป็นต้นแบบ smart SME เกษตร เพื่อที่ในที่สุดเป้าหมายอนาคตนะครับหรือว่าระยะยาวก็คือลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ บ้านห้วยโรงที่จังหวัดนครสวรรค์จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบสำคัญนะครับในการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา และยิ่งถ้าโครงการนาแปลงใหญ่เข้าไป ก็จะทำให้เขานั้นได้ปรับตัวครั้งสำคัญมากยิ่งขึ้น ติดตามจากรายงานพิเศษครับ
กลุ่มเกษตรกรจากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านห้วยโรงตำบลบึงปลาทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์กำลังฟังแนวทางและความคืบหน้าการหาช่องทางการตลาดที่หน่วยงานรัฐจับคู่กับภาคเอกชนในพื้นที่ซึ่งที่นี่ถือเป็นฮับในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับกรมการข้าวของจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกันนี้หน่วยงานในพื้นที่ทั้งรัฐและเอกชนยังได้จับมือกันสร้างระบบโลจิสติกมาส่งเสริมให้การกระจายสินค้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
อันนี้ในระดับจังหวัดเองเขตก็ลงไปตามในแต่ละแปลงนะครับเข้าไปช่วยกำกับดูแลว่าการทำการเกษตรแปลงใหญ่ของที่นี่เป็นยังไงมีความก้าวหน้าเป็นยังไงมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงแล้วก็มีการรายงานเข้ามานะครับ
พื้นที่เกษตรแปลงใหญ่ของสมาชิกในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ตอนนี้รวมกันได้ 1,700 ไร่เกษตรกร 50 รายและในปีนี้เตรียมขยายเพิ่มเป็น 34,000 ไร่เกษตรกร100 กว่ารายพื้นที่ 70% ใช้ปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวคุณภาพดีทั้งกข31กข47และกข49อีก 30% ผลิตข้าวเพื่อการบริโภคได้ราคา Contract Farming ที่สูงกว่าตลาดถึง 40%
ภาคเอกชนเข้ามาร่วมในการสนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะครับแล้วก็มาทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ทำให้เราผลิตข้าวทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวคุณภาพดีของกข13เนี่ยนะครับที่เป็นข้าวเม็ดสั้นนะซึ่งมีตลาดเฉพาะที่บริษัทที่เอกชนที่มาร่วมเนี่ยจะนำไปผลิตสินค้าซีเรียลอาหารเช้าส่งขายทั่วประเทศนะครับซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ จากข้าวเมล็ดพันธุ์ดีตรงนี้นะครับข้าวคุณภาพดีเนี่ยประมาณเกวียนละ 10,000 นะครับแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับร่วมมือกันที่จะให้พี่น้องในการลดต้นทุนการผลิต ได้ถึงไร่ละ320 บาทในเรื่องของลดปริมาณพันธุ์ข้าวลดการใช้ปุ๋ยเคมีมีการจัดการดูแลที่ดีนะครับจนว่าสินค้าของแปลงใหญ่ของเรานะผ่านมาตรฐาน GAP นะครับ
เดิมทีตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ ซึ่งเป็นผลผลิตหลักของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ แต่ว่าด้วยภาวะภัยแล้งนะคะทำให้ต้องหันมาปลูกข้าวเพื่อการบริโภคค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะคือข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ของการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ที่เกษตรกรจะรู้จักนำความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ปรับตัวเพื่อแก้ไขให้เป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ
หนึ่งเรามีรวมกันขายมันก็จะได้ราคาดีแล้วก็หนึ่งมีความสามัคคีแล้วก็เราไปในทิศทางเดียวกันมันก็จะ ทำอะไรมันก็ง่ายมีการประชุมมีการวางแผนการทำงานเนี่ยเรามันสอดคล้องก็ต้องรับความรู้ปรับตัวในเรื่องของเราจะทำอะไรเราจะทำตามใจเราอย่างเมื่อก่อนไม่ได้แล้วก็จะมีหน่วยงานของราชการเนี่ยมาส่งเสริมความรู้ให้เรา
แนวทางทำเกษตรแปลงใหญ่อย่างสร้างอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกร และยกระดับแนวคิดของเกษตรกรให้แก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย
ขอบคุณครับคุณพันธิดาครับเพราะฉะนั้นเราจะติดตามดูกันนะครับว่าในที่สุดแล้วนาแปลงใหญ่นั้นจะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ประหยัดแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นกันหรือไม่นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคุณปารปีครับสำหรับนาแปลงใหญ่เราจะจัดเรื่องนี้กันต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณบัญชา